มาค่ะ คอลเลกชันน่ารักอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทันตันนะคะสะพาย crossbody ก็ได้หรือจะสะพายขึ้นไหล่ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นรุ่นกราบี้นะคะ ตัวนี้ก็น่ารักมากเลย ลูกค้าชอบมากเพราะตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายด้วยนะคะ เป็นสไตล์ shopping bag แบบ normal มากเลยค่ะตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายๆ มาพร้อมช่องหน้าและช่องหลังคือใส่ของได้จุจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ iPad mini ก็ได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เปิดปิดปิดล็อกได้เลยนี่มีฝาหน้านะคะ สามารถเสียบมือถือได้ หรือว่าจะเป็นฝาหลังนะคะ สามารถเสียบ iPad ได้ด้วยนี่น่ารักเนาะอ่ะมีช่องด้านในนะคะ นี่เลยมีช่องนะคะ ช่องเป็นแม่เหล็กนะคะ ปากกระเป๋าเป็นแม่เหล็กนะคะ ดูดได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นหนังแกะนะคะสะพายขึ้นไหล่ก็ได้สะพาย cross body ก็ได้รูดได้เลยตัวนี้สายยาวนะคะ นี่มีหนังรองบ่าให้ support ไหล่ได้ดีมากเลย ตัวนี้สะพายขึ้นไหล่ได้เลยไซส์อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ มีตัวนี้รุ่นกราบี้นะคะ ใช้งานง่ายๆเลยตัวนี้ หนังแกะแท้ทั้งใบนิ่มและเบามาก ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะคะลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อย บาท จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้าแบบชอบมากจริงเพราะตอบโจทย์ช่องหน้าช่องหลังมีหลายช่องให้แบบนี้ นี่ใช้งานง่ายๆเลย สนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะ นี่มาต่อที่ทันตันนะคะ ตัวนี้นะคะ ไซส์อยู่ที่ สามสิบ เซนหรือว่า สิบสอง นิ้วนั่นเองนี่ไม่ว่าจะสะพายกับเดรสก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นยีนก็ได้เช่นกัน everyday bag ได้หมด อย่างที่แอนบอกเลยเห็นไหมสีนูดนะคะ ไปได้ทุกงานไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสีโทนหวานนะคะ หรือว่าใส่กับยีนก็สวยมาก นี่บอกเลยว่าต้องถามน้องแอดมินเลย ขอภาพเพิ่มเติมกับน้องแอดมินได้เลยมีหลายภาพมากๆรีวิวเยอะมากเพราะตัวนี้นะคะ ขายมากกว่า สองพัน ใบแล้วสำหรับรุ่นทันตัน เปิดปิดปิดล็อกเปิดได้เลยค่ะ ฝาด้านในเราใช้หนังแกะตัวเดียวกับด้านนอกเลย ใช้กันได้ง่ายๆเลย มีช่องซิปช่องเสียบมือถือให้พร้อมนะคะ ตัวนี้เปิดปิดปิดล็อกได้เลยค่ะ ตัวนี้หนังนิ่มแล้วเบามาก ตัวนี้ทำหนังแกะแบบจิฟฟี่นะ นี่เป็นสไตล์แบบโฟฟ้านั่นเอง นี่ตัวนี้เลยพองๆแบบนี้ พับเก็บใส่กระเป๋าเดินทางได้ลูกค้าแบบอยากพกกระไปต่างประเทศ อยากพกกระเป๋าหลายใบนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าพับเก็บใส่กระเป๋าเดินทางไม่ต้องกลัวเสียทรงเลยหนังแกะคลายตัวคืนทรงให้นะคะ สนใจก็แคปหน้าจอทักแชทได้เลย ลดเยอะเช่นกันเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ มา มาต่อรุ่นเดมี่น่ารักน่ารักนะไซส์อยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้มี แปด นิ้ว เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นลดเหลือเพียง สองพันห้าสิบห้า บาท จัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนี่ มีช่องหน้าช่องหลัง อ่า มีช่องหลังให้นี่ แล้วก็ช่องด้านในนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายๆก็เปิดปิดปิดล็อกนะคะ สายเลื่อนปรับระดับได้ อยากจะสะพายสั้นสะพายยาวรูดได้เลยจ้า นี่ไซส์อยู่ที่ แปด นิ้ว อ่ะ ลดเหลือเพียง สองพันห้าสิบห้า บาท สนใจก็แคปหน้าจอทักแอดมินได้เลยค่ะ